พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเป้าของเราโต2หลักทั้ง top line แล้วก็ bottom line ในครึ่งปีแรกก็ใกล้ๆนะแม้ว่าเราจะเจอสถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเงียบได้ขนาดนี้แต่ว่าเราก็ยังไปได้อยู่โชว์ถึงความที่อะไรยากๆเราก็ยังไปได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเห็นแล้วสบายใจได้ระดับหนึ่งว่าถ้าเศรษฐกิจพลิกมาเราน่าจะไปได้เร็วกว่านี้ตอนนี้เราได้ invest เราได้ลงทุนแล้วขยายสาขาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ3ปีที่แล้วเราเปิดสาขาภูเก็ตเดือน9ปีที่แล้วเราเปิดเฟเต้ที่เซ็นทรัลเอมบาซีเดือน6ปีนี้เราเปิดโบเทนี่กับคราวแบบตึกใหญ่ 2,000 กว่าตารางเมตรในทองหล่อเดือน6ปีนี้เหมือนกันเราได้เปิดสาขาแรกของ B&O Bang & Olufsen เครื่องเสียงระดับโลกที่เมื่อกี้คุณมิวก็ได้พูดถึงกันที่เซ็นทรัลเอมบาซีเหมือนกันนะครับเราได้ทำอะไรไปเยอะมากช่วง1ปีข้างหน้าเป็นช่วงที่เราต้องโฟกัสในการทำให้ทุกสาขาที่เราลงทุนไปแล้วมัน perform ได้ดีที่สุดเพิ่ม same store sales growth ให้ได้ให้มันได้เยอะเพราะว่าเงินลงทุนไปแล้วครับเพื่อให้มัน generate bottom line growth ให้ได้ดีที่สุดทั้งนี้นั้นเราไม่ได้หยุดที่จะโตแล้วเราบอกอยู่แล้วว่าสาขาใหญ่ของเราไม่คนนั้นจะได้พูดว่าสาขาใหญ่ของเรา 4,000 ตารางเมตรจะเปิดเดือน6ปีหน้าเดือน6เดือน7ปีหน้าเพราะฉะนั้นเรายังตั้งใจในการหาแบรนด์มาเติมให้ complete ในตึกนั้นรวมถึงการที่เราทำเปิดตรงนั้นเสร็จตกแต่งตึกปัจจุบันไอ้ตึก original ของเราที่ทองหล่อซอย7ให้มันใหม่ refresh เทียบเท่ากับ2 showroom ที่กำลังจะเปิดใหม่อีกอย่างที่เราจะมีแน่นอนคือในเร็วๆนี้เราจะประกาศว่าเราได้แบรนด์ใหม่ที่เป็นแบรนด์นอนมาเราจะมีแบรนด์มาจากอังกฤษเป็นแบรนด์ที่ Royal Family ของอังกฤษใช้นอนเองด้วยก็เป็นที่นอนระดับดีที่สุดในโลกผมคิดว่าตลาดทุกส่วนของประเทศเนี่ยเวลาเศรษฐกิจมันไม่ดีมันก็โดนกระทบตามดีมันก็โดนกระทบตามแต่ว่าบนสุดในกลุ่มนั้นนะเงินเขาก็ยังมีใช้อยู่เพราะฉะนั้นมันอาจจะโดนน้อยสุดทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาตลาดหุ้นลงมา 20 30 40% คนกลุ่มนั้นเขาก็ไม่ได้อยากใช้เงินเหมือนกันแต่ว่ามีไหมเขากระทบแต่ว่าเห็นใน6เดือนแรกจากเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนอกจาก high-end แล้ว bottom line เราก็ยังได้อยู่ top line เราก็ยังโตอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็น evidence ของตัวเองว่าเราตลาดนี้มันยังไปได้อยู่ข้อขององค์กรเราครับเราวางไว้อย่างนี้ตลอดว่า 10-70% ของรายได้เราควรจะมาจากธุรกิจขายปลีกคือ retail 30-40 เป็นงานโปรเจกต์เพราะว่างานขายปลีกเนี่ยช่วย cash flow บริษัททำให้ cash flow positive มันรับเงินก่อนส่งสินค้า margin มันดีกว่ามัน balance แต่ละอย่างให้ทำให้องค์กรมัน healthy ทั้งนี้ทั้งนั้นงานโปรเจกต์เวลามาเป็นช่วงใหญ่ๆมันก็เป็น curve ให้เราโตได้เร็วเหมือนกันแต่ว่าจะ balance สองอย่างให้มันได้ซึ่งในช่วงเนี้ยที่ retail เงียบเราก็มีโปรเจกต์เข้ามาช่วยช่วงไหนที่โปรเจกต์เงียบเรามี retail เข้ามาช่วยถ้าเรามองการสร้างคอนโดเขาก็สร้างกันเป็นช่วงๆบางช่วงทุกคนก็โอ้โหทุกเจ้าสร้างสร้าง 4-5 ปีที่ผ่านมาแทบไม่มีใครเปิดคอนโด high-end เลยน้อยมากเลยช่วงนี้ผมเขาเริ่ม สร้างกันอีกแล้วอ่ะมันก็เป็น curve ของเขาถ้าเราไป rely on จุดใดจุดหนึ่งมากเกินไปรายได้เราก็จะเป็นเหมือนกับบริษัทรับเหมาที่ขึ้นขึ้นลงเราไม่ต้องการเห็นตัวเองเป็นบริษัทที่ rely บนรับเหมาธุรกิจก่อสร้างจนเกินไปครับเราเลยอยากให้รายได้เรา 10-70% มาจากธุรกิจค้าปลีก retail เรามีสาขาจะเปิดสาขาเดือนของปีหน้าจะมี10สาขาและสาขาแต่ละอันใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเรามองเป็นแบรนด์ที่เป็นบริษัทที่บริหารแบรนด์และแบรนด์พวกนี้เป็นแบรนด์ค้าปลีกโดยความเสี่ยงเราใช้หนี้น้อยมากถ้าเผื่อเราไม่มีหนี้ความเสี่ยงไม่มีอย่างมากก็มีกำไรเราบริหารความเสี่ยงด้วยกันเรามองว่าธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่ปลอดภัย safe generate cash flow ได้ดีถ้าเรามีหนี้น้อยความเสี่ยงเราหายไปโดยปริยายตอนนี้ IBD to E เราต่ำกว่า 0.1 คือ basically คือจริงๆคือแทบไม่มีหนี้เลยตอนเราสร้างตึกใหญ่มองว่าเราคงต้องใช้หนี้บ้างที่ก่อนกดเสร็จเราลงทุนโปรเจกต์ใหม่ 450 ล้านโปรเจกต์นี้เราอาจจะเวลาสร้างเสร็จเราอาจจะมีหนี้สัก100ถึง200ล้านซึ่งถ้าเรามอง IBD to E ของเราก็ยัง0จุดกว่าๆหลังจากเรากู้เต็มที่แล้วอาจจะ 0.2 0.3 ก็ยังน้อยมากเรามองว่านี่คือการบริหารความเสี่ยงหลักของเราเราแทบไม่ใช้หนี้แต่คนนักลงทุนไม่ได้ลงทุนเพื่อ break even เนาะอยากได้กำไรให้บริษัทเติบโตเราเองครอบครัวผมเองกับครอบครัวพนักงานรวมกันถือหุ้นอยู่ 75%เราเป็นคนที่ได้ benefit มากที่สุดอยู่แล้วให้บริษัทเติบโตไปเราจะทำยังไงให้บริษัทเติบโตและสาขามันกลับมากำไรที่เร็วที่สุดในเทอม operating profit เกือบทุกสาขาถ้าไม่รวม depreciation กับดอกเบี้ยที่มันเก็บกับสิทธิการเช่าเกือบทุกสาขาเรา break even หรือกำไรในเดือนแรกๆใน 3 เดือนแรกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นตัวแปรก็คือตัว depreciation ตัวค่าเสื่อม payback ว่าสร้างสาขาลงทุนไป 300 ล้าน 400 ล้านมัน payback นานขนาดสิ่งที่เราสร้างผมอยากให้มองว่ามันคือสิ่งที่ดีด้วยซ้ำบริษัทอื่นๆเขาเช่าพื้นที่เช่าแพงสร้างเหนื่อยแต่ต้นทุนต่อตารางเมตรในระยะยาวเพราะฉะนั้นความสามารถในการทำกำไรของบริษัทมันจะสูงเพราะว่าค่าเสื่อมต่อเดือนบวกค่าเช่าที่ดินเปล่ามันถูกกว่าค่าเช่าสำเร็จคือเรายอมเหนื่อยคนเป็นผมเองคุณแม่เองหรือใครเองที่ยังช่วยทำงานอยู่ในบริษัทเราทุกคนยอมเหนื่อยในช่วงการก่อสร้างต้องงานก่อสร้างต้องนู่นต้องนี่เพื่อทำให้ตึกมันเสร็จขึ้นมาเหนื่อยมากเพราะคุณยงยุทธคงเหนื่อยมากกว่าตึกนี้จะเสร็จขึ้นมาได้แต่ว่าเวลาเสร็จแล้วเรามีพื้นที่ขายที่ดีไซน์สำหรับเราโดยเฉพาะต่อตารางเมตรค่าเสื่อมบวกค่าเช่ากลับมามันถูกกว่าเช่าครับซึ่งอันนี้เป็น key ที่ผมคิดว่าสำคัญมากเป้าของเราคือยังเราพยายามทำให้บริษัทโตได้2หลักปีอยู่แล้วไม่ได้ง่ายทุกปีปีที่แล้วเราทำไม่ได้ปีที่แล้วเราโตแค่3%เป็นปีที่ยากทุกคนเหมือนกันครับปีนี้เราคิดว่าเรามีโอกาสถึง2หลักทางเลขบนเลขล่างปีหน้าเป้าเราต้องไม่น้อย aim ให้เราเป็นอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆธุรกิจเราไม่ได้เป็นธุรกิจหวือหวาเราไม่ได้สามารถโตปีละ 30% 3-4 ปีเราไม่ได้เป็นธุรกิจนั้นแต่เราเป็นธุรกิจที่มีกำไรทุกปีต่อเนื่องแล้วก็โตต่อเนื่องได้เพราะว่าเราก็อยากให้พนักงานเราเติบโตเราโตได้เร็วพนักงานเราก็โตได้เร็วทุกคนก็มีรายได้โตได้เร็วก็ไปด้วยกันได้หมดแต่ว่าเวลาเราเจออยู่สถานการณ์แบบนี้มันก็ทำงานหนักขึ้น3เท่าเพื่อโตช้าลงมันก็หนึ่งแต่เราก็หวังว่าสถานการณ์แบบตอนนี้มันจะไปได้ดีนะอย่างน้อยใน 4-5 เดือนนี้ก่อนที่จะเลือกตั้งใหม่ก็หวังว่าทุกคนมันจะไปได้ดีธุรกิจเราได้ประโยชน์จากความแน่นอนในการทำหลายๆ industry เหมือนกันนะผมคิดว่าเขาขอให้ความแน่นอนคนที่จะย้ายมาอยู่เมืองไทยหรือคนไทยเองที่อยากลงทุนในบ้านคนที่จะใช้เงินทำบ้านแพงๆใช้เงินตกแต่งบ้านใหม่ก็อยากเห็นว่าเศรษฐกิจมันจะดีไม่มีใครอยากใช้เงินเยอะๆเวลาเศรษฐกิจไม่ดีแล้วธุรกิจอาจจะไม่กำไรเยอะเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญถ้าเรามีความแน่นอนธุรกิจเราโตไปเรื่อยๆคนกล้าลงทุนเศรษฐกิจมันดีผมก็ไปด้วยได้ FTA ที่ประเทศไทยต่อรองกับยุโรปซึ่งอันนี้ก็จะ benefit เราโดยตรง ค่อนข้างเยอะเราก็ทำนำเข้าจากยุโรปเราอาจจะโชคดีใน3เดือน6เดือนนี้และระยะยาวเราก็อาจจะเหนื่อยได้เราก็อยากให้มัน balance มันอยู่ในตัวเลขให้อัตราแลกเปลี่ยนมันอยู่ในวิสัยทัศน์ที่สมพอภาคท่องเที่ยวเขาอยู่ได้เขาเติบโตได้เราเป็นบริษัทที่เปิด open มากผมเองทำ Opp Day ทุก3เดือน1วันหลังงบออกเข้ามาถามได้ตลอดเวลาเราก็ขยันทำ company visit ด้วยเดี๋ยวเดือนนี้เราก็มีรอบหนึ่งเข้าไปในเช็คในเว็บไซต์ IR Euro ได้อยากให้เข้ามาคุยอยากให้มาเจอกันผมเชื่อว่าธุรกิจเราไม่ได้เป็นธุรกิจที่คนไทยคุ้นเคยบริหารแบรนด์นำเข้าหรือใครเป็นลูกค้าแล้วมีคำถามเดิมๆที่ผมคิดว่าผมอยากให้คนได้เข้าใจลึกๆเข้ามาศึกษาบริษัทเราธุรกิจเราผมมั่นใจว่าเวลาเราเข้าใจมันลึกๆแล้วเราจะกล้าลงทุนมากขึ้นเราอยากหานักลงทุนระยะยาวอยากเห็นคนที่มาซื้อหุ้นเราแล้วอยู่กับเราไปยาวๆเห็นอยู่กับการเห็นเราโตไปยาวๆยินดีที่จะตอบคำถามบ่อยๆเยอะๆเข้ามาหาเราเข้ามาเยี่ยมเราได้นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าการลงทุนมันคือสิ่งที่คนต้องลงทุนในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจหรือตัวเองเข้าใจเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจอยากให้เข้ามาหาเราอยากให้เข้ามาเยี่ยมกับเรา Opp Day เราทุก3เดือนจริงๆวันหนึ่งหลังจากงบออกจริงๆนะเพราะฉะนั้นอยากให้เข้ามาฟังอยากให้เข้ามาคือจริงๆผมว่านักลงทุนเดี๋ยวนี้ก็มองหลายด้านครับนักลงทุนมอง dividend yield ผมเห็นบริษัทไทยในปีที่ผ่านมาซื้อ share buyback เยอะมาก share buyback ก็คือการจ่ายปันผลทางอ้อมทางหนึ่งเราเป็นบริษัทที่มี cash flow ที่ดีมีกำไรที่ดีเราไม่ทำวิธีใดวิธีหนึ่งครับแต่ว่ามันก็คือการคืนเงินให้กับนักลงทุนอยู่ดีครอบครัวถือหุ้นอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราอยากได้เหมือนกันก็เพราะฉะนั้นก็มั่นใจตรงนั้นได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ